มีเพลงมีเพลงมีเพลง
เพลงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงตรงนู้นแล้วร้องเพลง
อ๋อ ได้ครับได้ครับได้ครับฤาษีครับ
ข่าวไฟบ้าเมนีหรือสีสิน ข่าวป่าไม่ได้กินกินแต่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ยังยังยังอีหนูยังไม่จบลูกยังไม่จบ ถึงไหนแล้ววะ
กาไฟพระมุนีฤาษีศิลป์ข้าวปลาไม่ได้กิน
สิน ข้าวปลาไม่ได้กินกินแต่ก๋วยเตี๋ยว
กินแต่
วันละกระทะสองกระทะชาคนเดียว
ตรงไหนหาวะฤาษี
ตรงไหนอะหายังหายัง
เงียบเว้ยเฮ้ย
ก็เล่นแต่เด็กแล้วอ่ะเนี้ยใช่ไหมล่ะเออ
ไปเล่นที่ไหนมาเนี่ย
เป็นก่อนสมัยเด็กๆเล่น
เป็นฤาษีเนาะโอ้ครับ
ใช่ จำศีลภาวนาอยู่ในป่าดงพงไพร
ครับเป็นฤาษีสายไหนครับเนี่ยสายไหน
อืม โอ้ สายย่อ
ไอ้บ้าฤาษีสายย่อไปที่ไหน ไม่ไม่เขามีแต่สายแบบสายสมาธิ ปลีกวิเวกอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นสายเวทมนต์คาถามีมนต์ขลังสายเหนียวอะไรสายโอ้ยไอ้
อ๋อ หรือ มีมีหลายสาย
บ้าฤาษี ฤาษีสายย่อ ฤาษีอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เอ่อเอ่อตั้งแต่สิบสองสิบสามสิบสี่ตอนนี้ต่อมาสองร้อยหกสิบห้าปีแล้ว
โอ้โหตาย ดีนะไม่แก่เลยนะแล้วมีลูกศิษย์คนอื่นบ้างไหมเนี่ย
ไอ้จานเอ้
อ๋ออาจารย์อาจารย์อาจารย์
ย
เฮ้ยเอา นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนลูกศิษย์จานอะ ไหนลูกศิษย์จาน
ไอ้จันเนี่ยคนนู้นไอ้จัน
คนไหนไอ้จานไอ้เนี่ย
อันนี้ไอ้จอย
ไอ้จอยเหรอ
สวัสดีพระเจ้าตา
จาน
อะไร
ผมถามจริงอะ
อะไร
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ทำไมลูกศิษย์ของอาจารย์ทำไม
ทำไม
ทำไมหน้าตา
ไอ้นี่รุ่นน้อง
หน้า เหรอรุ่นน้องเหรออันนี้รุ่นพี่เหรอ
รุ่นน้องรุ่นน้อง อันนี้รุ่นพี่
อันนี้เรียนถึงขั้นไหนแล้วครับลูกพี่
อันนี้จบแล้วตัวนี้
อ๋อนี่จบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วปล่อยกลับบ้านไป
อ๋อ
เหิน
กลับมาอีก
เหินลมอมไฟอะไรได้หมดแล้วอันนี้
อันนี้
อ๋อ
ได้หมดแล้ว
วิชาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในล่าสุดสอนให้อาจารย์มา
อ๋อสอนไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เป็นไงตกน้ำไม่ไหล
ไหลเพียบเลย น้ำยังไม่มาน้ำยังไม่มาไหลไปเลย วิชาตกไฟไม่ไหม้อะ
สอนเขายัง
สอนแล้ว
เอาเหรอ
ก็ต้องลองกันเลยสิ
เอาลอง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 ของลองวิชา
คือสอนแล้วทุกวิชาลองสมัยเองเรียนเนี่ยต้องลองทุกวิชาไหม
ลองวิชาลองวิชาลองวิชา
ผมก็ลอง
ลองหมด
นี่ได้คาถาคาถาได้หมดแล้วไง
อันนี้ยังไม่ได้เลย
ก็ต้องลองสิตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อะไรร้องอะไร ไอ้ตกน้ำไม่ไหลไอ้นี่โอเคนะ
ลองไปแล้วไฟไม่ไหม้แล้วก็ไม่ร้อนยื่นมือไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าทำอะไรนะ
ก็เอามาลาดแล้วไฟจุดนี่ไง
ร้านที่ไหน
ลาดมือดิ
เฮ้ย
อ๋อไม่ให้ลาดมือ
ไอ้ไรเล่นขนาดนั้น ไม่ให้ลาดมืออาจารย์สอนแล้วนะดื้อทำไมเนี่ยฮะ
ครับอาจารย์ ก็อยากรู้
ทำให้น้องดู
อาจารย์
อืมนี่ดูดู
ดูดินี่วิชา
ไม่มีปัญหา
ของงี้มันอยู่ที่ใจ
อ่า
อยู่ที่ใจ
ลงเดี๋ยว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 
ดูหน้าเลยนิ่งไหม
ไอ้จอยไอ้จอยอาจารย์บอกให้เองวนก่อนหนึ่งรอบไม่ใช่เหรอ
โอ้วนโชว์ด้วยเหรอ
วนโชว์หนึ่งรอบก่อนแล้วค่อยสะบัดลง
ได้
เออดูดูพี่เขา
แม่ ครับอาจารย์
เฮ้
ให้วนวนก่อนนะ
ย ได้วนหนึ่งรอบเออไหนแล้วไหนไม่มีปัญหาหรอกเออ
อ่าวนนะ
เห็นพี่ไหม อาจารย์ สู้ลูกที่อาจารย์สอน
อาจารย์ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว
ไม่ให้ผิดอาจารย์ผิดหวังนะลูก
ได้ อย่าระแวงสิ
เล่นไม่รู้เรื่องแล้วกูเนี่ย เล่นไม่รู้เรื่องแล้ว
ยื่นไป ยื่นไปเมื่อกี้อาจารย์ให้ของแล้วปึ๊บพับ อยู่ที่ใจของนี้อยู่ที่ใจ
ดีมาก เอาไม่ต้องห่วงลูกเล่นไปเลยตามสบาย
อยู่ที่ใจทั้งหมดอยู่ที่ใจ
สะบัดนิดเดียวเองดับแล้ว
แต่อย่าเพิ่งสะบัดที่เออไว้ก่อน
อาจารย์ทำไมไม่กินด้วย ไม่กินด้วย
กินขนกินขน
กินคน
ขนคือถ้าได้กินก็แสดงว่าขนไหมอะลูก ไม่เล่นอาจารย์นี่คือวิชาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่
อยู่
โอ้ย
ไหม้
ที่ใจ
อาจารย์เก่งมากเลยอ่ะ
อยู่ที่ใจครับอาจารย์
อ่า
เก่งมากเลย
อยู่ที่ใจ
วิชาต่อไปฝึกนั่งสมาธิ
สมาธิ
อ่า
น้องยังไม่มีสมาธิ
สมาธิแล้วจะทำให้ร่างกายเนี่ยหนังเหนียวทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างได้
โอ้ใช่มานั่งลงนี่
อืม มานั่งสมาธิลูก
นั่งลง อ่ะอาจารย์
เขาจะรู้เลยเวลานั่งสมาธิเนี่ยเรายังใช้อะไรตีไปเนี่ยเขาจะรู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่เราตีไป
เสียงอะไรเกิดเสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงอะไรเนี่ยเขารู้เลย
สมาธิน้องสมาธิ
อ่า หลับตาลูกหลับตา
หลับตา ทายแต่เสียง
อันนี้อะไร
ถาด
อ่า
ถาด ท่อ
อ่า
เดี๋ยวตีให้
เอาลูกจังหวะลูกเอาให้ได้จังหวะ
อ่า ตา เอาหลับก่อนที่
หลับตาหลับตาหลับตา
หลับก่อนเลยเสียง อ่า
ถาด ท่อ
อ่า ถาด
ถาดท่อถาดท่อถาดถาดท่อถาดถาดท่อถาดท่อถาดท่อถาดถาดท่อถาดท่อถาดท่อถาดถาดท่อถาดท่อถาดท่อถาด โอ้ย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 
อะไร
นี่ เอาเชิญหน้าหน่อยเชิญแม่หน้า
เกือบจะสำเร็จละ
เรื่องสำเร็จแล้ว
เกือบสำเร็จละ
วิชาดินน้ำลมไฟผ่านแล้วแต่ว่าเจ้าลืมแล้วเหรอวิชาหายตัว งั้นแสดงให้เขาดูซิว่าวิชาหายตัวของเจ้าเนี่ยใช้ได้ไหม
เป่าแล้วก็พ่วงเสกบังตา
มาแล้วมาแล้วจ้า
เสกบังตา
มาเถอะซิมเนกันมาเราไปว่าซิมเนมาฮลาบะ ยิมาระกันเมรามา ต่อไปอาจารย์นะทุกคนจะไม่ได้เห็นข้าหรอกข้าจะหายตัวอย่างฉับพลัน
เจ้าหาย เจ้าหายไปไหนแล้ว
ยังไม่ได้เป่า
ยัง ยังไม่ได้เป่าอาจารย์
ยังไม่ได้เสก
ยังอยู่เหรอ
ยังไม่ได้เป่าอาจารย์
ดูอาจารย์ ฮึบ
ไม่เห็นแล้ว
ไหนอะ
มองไม่เห็นแล้วเขาหายตัว
ย่อลงย่อลงย่อลง
ไปไหนวะ
ขณะนี้เขาหายตัว
ไปไหนวะเฮ้ย
มองไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้น้องยืนอยู่
เฮ้ย
เมื่อกี้ยืนตรงนี้
แถวเนี้ย
ก็เมื่อกี้มันยืนอยู่ตรง
อาจารย์
เมื่อกี้มันยืนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงนี้อาจารย์ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงนี้อาจารย์เมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงนี้
นี่เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงนี้
อะไรวะไอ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 เงยหาดิหายเจอดิ
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงอาจารย์อยู่
หาเจอดิเออเมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะ
ได้ยินอยู่
เออ
คุณต้อง
แต่ว่าแต่ว่ามันมัน สังเกตว่าเวลาผัดไปปุ๊บมันจะดังเป้งเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมสังเกตไหม
เมื่อกี้ได้ยินตรงนี้
มาอีกแล้ว
เอ
ตรงนี้ตรงนี้
อ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้
ตรงนู้นใช่ไหม อ๋อตรงนู้น
ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น
ลองมาดิเมื่อกี้ตรงนี้
ไม่ใช่แต่ว่าตรงนี้เมื่อกี้มันก็อยู่ตรงนี้
เมื่อกี้ตรงนี้นะ
เออ
ยี่ตรงนี้
อยู่ไหนอะ
มีไหมมีไหม
มีไหม
ไม่มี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 
ไม่มีไว้ไม่มีไว้
มีไหม
มาแล้ว หาข้าหาข้าไม่เจอใช่ไหม
เออ
ไม่มีทางนะมันเป็นการหายตัว
ใช่เหรอคอยครั้งคอยครั้ง
ไอ้ทางไงอยากเจอเลย
เออ หายหายหรือยัง
หายแล้ว
หายแล้วอยู่นี่ไง
กลับมาแล้ว
น้องเก่งมากเลย
ได้ขอบใจมาก
สำเร็จวิชาแล้ว
เรียบร้อย
เจ้าเก่งมากเลยหายตัวก็ได้แล้ว
เอาละ
หนังเหนียวก็มีแล้ว
สุดยอดแล้วหลานเอ้ย
เรียบร้อยแล้วอาจารย์
อาจารย์จะให้เจ้าอะกลับไปยังบ้านยังเมืองของเจ้า
โอ้ขอบคุณมากเลยอาจารย์
เอ
นี่ได้แล้วเหรอกลับ
อ
ได้ได้เรียบร้อย
บ้านเมืองเลยเหรอ
ใช่
ขอของดีคุ้มกายา
อ่าได้ แบมือมา
เอาจันแบมือขอของดีจัน
อืม
ให้คู่เลย
กำไว้กำไว้ลูกกำไว้ตั้งสมาธิดีๆอย่าเอาไปเปิดที่บ้านแล้วอย่าเปิดกลางทางเปิดมันตรงนี้ล่ะ
แล้วตัดสินใจ หยิบไข่ หยิบไข่เปิดดูอยากจะรู้มันคืออะไรเอ่ย มีอะไร
บัตรตรงนี้ก็ออกตรงนี้เลยอาจารย์ไม่ไม่ไม่
ใช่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 อ่า
อะไรวะเนี่ย
ใครเปิดหนูคะ
เดี๋ยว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 อะไรจ๊ะ
อะไรนะ
ใครเปิด
หนูอะไร
ใครเปิด
หนูอยู่ในไข่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่เปิด
จะบ้าเหรอ ฉันเป็นคนเปิดเธอออกมาเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเขาอยู่ไข่ไข่อะไข่ทีแรกไข่ไข่
ก็ไข่
ไม่ก็อาจารย์ให้เขาไปแล้วไง
อาจารย์ให้ไข่ข้ามาเปิดไข่
ให้เฉพาะไข่
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้
อ้าวของที่อยู่ในไข่อาจารย์ไม่รู้นึกว่าจะออกก็เป็นของอาจารย์
ก็อาจารย์ให้มาแล้วผมเปิดมาต้องเป็นของผมแล้วอยู่ๆมาปาดหน้าเค้กได้ไง
ไม่ปาดนี่เฮ้ยคุยกันเรื่องคุยกันดีๆคุยกันดีๆ
ดีๆดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนูหนูมานี่เลยเพราะพี่เปิด
อะไรอ่ะพี่ต้องปาดผมเปิดไม่ปาด
อยู่นี่อยู่นี่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดให้ปาดเนี่ย
คือนี่คือจะเปิดหรือไม่จะเปิดไม่รู้แต่เขาอยู่ในของเราไข่เราเพราะฉะนั้นแล้วเราไปเก็บเขามาแล้วเอาไปอยู่ในไข่
อาจารย์ให้พวกผม
อาจารย์ให้มาแล้ว
ไข่เสร็จเรียบร้อยพอเขากลับมาอยู่กับเราก็ไปไหนก็ไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์เคลียร์
เอาเอาไปแล้ว
เดี๋ยวน้องน้องเดี๋ยวก่อนนะน้องนี่คือหมายว่าน้องอยู่ในผ้าอบเนี่ย
อยู่ในอบใช่ไหม
ไข่ ถ้าใครเปิดออกมาน้องยังไง
ก็ต้องเป็นของคนนั้น
ต้องเป็นของคนนั้นอ้าวเมื่อกี้
นี่เปิดนี่หยิบเพาะเปิดกันเลย
แต่ว่าเธอให้ก่อนนะ ว่าเธอให้ก่อนนะ
อาจารย์
อย่ามีปัญหา
อาจารย์มีปัญหาในเรื่องนี้
ให้ผมเถอะให้ผมเถอะ
เอาใบอื่นให้เขาสิมีอื่นอีกบ้างล่ะ
อาจารย์คนนี้ไปก็ได้
มีอันอื่นแต่ว่าอันนี้ให้ให้ให้อาจารย์นะ
เอาอาจารย์เอาไปเลย
ถ้าอย่างนี้โอเคจบ
สวยอาจารย์นะอาจารย์จัดไปเลยเต็มที่ เต็มที่เลยอาจารย์
อย่างนี้ตั้งแต่สองทุ่มถึงตีห้าสิ เอาไปเอาไป
อันนี้นะอาจารย์
อันนี้ไม่เกี่ยวอาจารย์แล้ว
อ่า
อันนี้เชิญเลย
ได้เลยเปิดมา
ตลอดสี่สิบปี คดอยู่ในไข่
เดี๋ยวอะไรพี่
สี่สิบปีเหรอ
พี่อะไรเนี่ยพี่อะไรเนี่ย
จะเอาไข่มาจากไหน
อ๋อฤาษีให้มา
ฤาษีให้มาพี่
ฤาษี
ครับพี่
ทำไมเหรอมีเรื่องขับแค้นใจ
มันจับข้าอยู่ในไข่มาสี่
แล้วไงพี่แล้วไง
แต่ต้องแก้แค้นแล้วมันเอาเมียเขาจับไว้ในไข่ด้วย
อ๋อ ชุดชมพูชุดชมพูหน้าตาสวย
ๆทำไมรู้
ชื่อแพนด้า แพนด้า
ฤาษีมันเอาไป
เมียพี่เหรอ
เมียพี่
ฤาษี
อะไรอ่ะ
อะไรกันวะคู่นี้ดูสิเนี่ย
แย่งกันไปแล้วอ่ะ
มาทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
อะไรยังไงดี
เลอะทวนเลยอดเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้ช่วงชุลมุน
ทำไม
ดึงไข่พระเจ้าตามาได้ใบ
เฮ้ยจริงว่ะ
เฮ้ยเจ้าตามีไข่สามใบเลยเหรอ
มันมีไข่สามใบ
พยาตา พยามีไข่สามใบ
นี่แหละโมลา
จัดไป
อยู่นี่แหละ
ไปแล้วไปแล้ว
มาเลย อะไรนะ เออพี่ พี่ตอบตอบอย่างลูกผู้ชายเลย ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้ยุ่งอะไรกับใครเลย
อย่าไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
เราเนี่ย
ครับ
ได้บอยเชิญครับครูชา เดี๋ยวเราดูโชว์นาน
ครับผม
นะแล้วพวกเราช่วยตัดสินนะว่าสิ่งของที่ครูเขาขอมาเหมาะสมกับโชว์ของเขาหรือไม่นะครับของรางวัลที่เขาขอมาเป็นกล้องถ่ายรูปมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทวันนี้โชว์ชื่อ
หน้าหิมพานต์ครับ
หน้าหิมพานต์โชว์หน้าหิมพานต์นะครับจากนาตามวยไทยโรงเรียนวัดน้ำพุครับชา
นาตะมวยไทยมาครั้งนี้จะมันและดุเดือดขนาดไหน เดี๋ยวกลับมาชมพร้อมๆกัน สักครู่ครับ